ถ้าเป็นยี่สิบสามก็ได้นี่ยี่สิบสาม
เออ ระยะหกเรายังเรียนตั้ง หลายวันเหมือนกัน แต่ในหกปุจฉาสองครั้งวิสัชนาสองครั้งแต่อันนี้ปุจฉาครั้งเดียววิสัชนาครั้งเดียว ภาษาบาลี
บาลีตัวสามสารมณะนี่มันใช่
อารมเนหิธัมเมหิ
มันรูปยี่สิบแปด
อันไหน อันนี้อันนี้อนารมเนหิธัมเมหิอันนี้ ทุติยบท อันนี้ปฐมบท ของมหันตระทุกกะตัวแรก อันนี้ทุติยบท อนารมณะ รูปขันเทนะรูปีธัมเมหิ แยกให้ออกนะ จักขายตเนนะจนถึงโผฏฐายตเนนะในระหว่างนี้ต้องใส่ให้ถูกจักขุธาตุยาจนถึงโผฏฐธาตุยาจักขุนทรเยนะจนถึงกายินทรเยนะอิทธินทรเยนะปริสินทรเยนะปริเทเวนะตัวนี้อะไรล่ะ สันนิทัศนะสัพปติเคหิธัมเมหิตัวนี้เป็นติดกัน สันนิทัศเนหิธัมเมหิอนิทัศนะสัพปติเคหิธัมเมหิ สัพปติเคหิธัมเมหิ อุปาทาธัมเมหิ อนารมเนหิธัมเมหิจิตตวิปยุตเตหิธัมเมหิจิตตวิสังสัทเถหิธัมเมหินิโรธสะ นิโรธสัจเจนะตัวนี้เป็นอภันตระอปัตตะ เป็นอะไร
อปัจจยหิอปัจจยตัง
เป็นภาหิระอปัจจเยหิธัมเมหิอสังขเตหิธัมเมหิ ก็มีมีอภันตระปนมาตัวตัวนี้อภันตระนะ ตัวนี้เป็นอภันตระตัวเดียวนอกนั้นเป็นภาหิระ ส่วนใหญ่ข้างบนนี้เป็นอภันตระตัวนี้เป็นภาหิระ อ่ะปุจฉาเลย
ปุจฉา รูปขันเทนะ
รูปีหิธัมเมหิ จักขายตเนนะโสตายตเนนะ
ฆานายตเนนะ
ชิวหายตเนนะ
โผฏายตเนนะ
กาย รูปาย
ตเนนะ
สั
สัททายตเนนะ
คันธาย
ตเนนะ
ร
สายตเนนะโผฏฐัพพายตเนนะจักขุธาตุยาโสตธาตุยา ฆานะธาตุยาชิวหาธาตุยา กายธาตุยา
รูปธาตุยา สัทธธาตุยา คันธธาตุยา รสธาตุยาโผฏฐัพพธาตุยา จักขุนทริเยนะโสตินทริเยนะ ฆานินทริเยนะชิวหินทริเยนะ กายินทริเยนะ อิตถินทริเยนะปุริสินทริเยนะปริเทเวนะสนิทัสสนะสัพปติเคหิธัมเมหิสนิทัสสเนหิธัมเมหิ อนิทัสสนะสัพปติเคหิธัมเมหิ สัพปติเคหิธัมเมหิ อุปาทานะเมหิ
อนารั
ปเตหิธัมเมหิ จิตตวิปยุตเตหิธัมเมหิ จิตตวิสังสัทเถหิธัมเมหิ นิโรธสัจเจนะ อัปปตเยหิธัมเมหิ อสังขเตหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตูหิวิปยุตตา รูปขันธ์รูปธรรม
จัก
ขายตนะโสตายตนะฆานายตนะชิวหายตนะกายายตนะรูปายตนะสัททายตนะคันธายตนะรสายตนะโผฏฐัพพายตนะจักขุธาตุโสตธาตุฆานธาตุชิวหาธาตุกายธาตุรูปธาตุสัททธาตุคันธธาตุรสธาตุโผฏฐัพพธาตุจักขุนทรีโสตินทรีฆานินทรีชิวหินทรีกายินทรีอิตถินทรีปุริสินทรีปริเทวะสนิทัสสนะสัพปติฆาธรรมสนิ
นิทัสสนธรรม อนิทัสสนะสัพปฏิฆะธรรมสัพปฏิฆะธรรมอุปาทายะ อารมณธรรมจิตตวิปยุตตธรรมจิตตวิสังสัตถธรรมนิโรธสัจจะ อัปปจยธรรมอสังขตธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่นามขันธ์สี่เหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปยี่สิบแปดนิพพานรูปยี่สิบแปดนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าใดวิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตูหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตารูปยี่สิบแปดนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกห้าสิบสอง
อสัญญีภวนิเทศ ปุจฉา
ปุจฉาอสัญญีภเวนะเยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตูหิวิปยุตตาอสัญญีภวะนี้ไม่ประกอบกับจิตเจตสิกที่เป็นสัญญีภวะเนวสัญญีนาสัญญีภวะกุศลจิตกุศลกิริยาผลจิตวาจิตเจตสิกที่เป็นสัญญีภวะเนวสัญญีนาสัญญีภวะกุศลอกุศลกิริยาผลจิตอุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับอสัญญีภวะ อสัญญีภวะเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าใดวิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะสัตตหิธาตูหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาอสัญญีภวะเหล่านี้ไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิกห้าสิบสอง
เอกโวการภวนิเทศปุ
ปุจฉาเอกโวกาลภเวนะ เยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาเอกโวการภวะนี้ไม่ประกอบกับจตุโวการภวะจิตเจตสิกที่เป็นปัญจโวการภวะกุศลอกุศลกิริยาผลจิตจุปบาทจตุโวการภวะจิตเจตสิกที่เป็นปัญจโวการภวะกุศลอกุศลกิริยาผลจิตจุปบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับเอกโวการภวะ เอกโวการภวะเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าใดวิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเอหิติวิปยุตตาเอกโวการภวะนี้ ไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่ อายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมชาติบางส่วนคือเจตสิกห้าสิบสอง
ระวังในปฏิจจะ สองตัวนะปฏิจจะสามตัว เวทนาขันเทนะอะไรเป็นเหตุให้เวทนาเกิด ผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนายะ นิกเวทนายะ สัญญาขันเทนะสัญญายะสังขารขันเทนะ อะไรเป็นเหตุให้วิญญาณเกิด สังขารปัจจยาวิญญาเนนะ เนนะ จิตเตนะจิตเตหิธัมเมหิอันนี้ก็เยนะเนนะ วิญญาณขันธ์ นี่พาหิระนะ ลงได้อยู่นะเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ ท่องในยเก้าไปแวบๆ แวบๆเลยนะในยเก้า
มันผ่านไปแล้ว
ภาษาบาลี
สลายตนะปัจจยา
อายตนะปัจจยาผัสเสนะอันนี้ก็ผัสเสนะเจตนายะ
นายะ
นะสิกาเรนะสารั
มเนนะ
เอา
เนหิธัมเมหิ
เป็นพาหิระ ตัวนี้เป็นพาหิระ เออ ปนกันอยู่นะระหว่างพาหิระกับ อภันตระปนกันอยู่ ตัวนี้อภันตระ ตรงนี้ตรงนี้อภันตระ หมดเลยตรงนี้เป็นพาหิระตัวเดียว ตรงนี้ก็พาหิระหก แล้วก็พาหิระตรงนี้นอกนั้นเป็นอภันตระ ปุจฉาเลย
ปุจฉา
เวทนาขันเทนะ ผัสสะปัจจยาเวทนายะ เวทนายะ สัญญาขันเทนะ
สัญญายะ
สังขารขันเทนะ วิญญาณขันเทนะ มนายตเนนะ
มะนินทริเยนะ
สั
สังขารปัจจยาวิญญาเนนะ จิตเตนะ จิตเตหิธัมเมหิ เจตสิเกหิธัมเมหิ จิตตสัมปยุตเตหิธัมเมหิ จิตตสังสัทเถหิธัมเมหิ จิตตสังสัทธสมุทฐาเนหิธัมเมหิ จิตตสังสัทธสมุทฐานะสหภูหิธัมเมหิ จิตตสังสัทธสมุทฐานานุปริวัตติหิธัมเมหิ สลายตนะปัจจยาปัสเสนะ ปัสเสนะ เจตนายะ มนสิกาเรนะ สารมเนหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตูหิวิปยุตตา เวทนาขันธ์
เวทนาที่เกิดขึ้น
โดยอาศัยผัสสะเป็นเหตุเวทนาสัญญาขันธ์สัญญาสังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะมนินทรีย์ วิญญาณที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสังขารเป็นเหตุจิตตะจิตตะ
ธรรม
จิตตธรรม เจตสิกธรรม จิตตสัมปยุตตธรรม จิตตสังสัตถธรรม จิตตสังสัตถสมุฏฐานธรรม จิตตสังสัตถสมุฏฐานสหภูธรรม จิตตสังสัตถสมุฏฐานานุปริวัติธรรม ผัสสะที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสลายตนะเป็นเหตุ ผัสสะ เจตนา มนสิการ สารมณธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปที่สิบแปดนิพพาน รูปที่สิบแปดนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่ นามขันธ์สี่เหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมา เอเกนะขันเทนะ ทัสสหายตเนหิ ทัสสะหิธาตุหิวิปยุตตา เอเกนายตเนนะ เอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตา นามขันธ์สี่เหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่ง โอลาลิกายตนะสิบ โอลาลิกธาตุสิบ และไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสุขุมรูปนิพพาน
นามขันธ์สี่คำตอบก็ตายตัวเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวิป นามขันธ์สี่ก็วิปกับรูปขันธ์โอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนี้ตายตัวเลยเนาะ นามขันธ์สี่วิปกับรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนี้ตายตัว ถ้าบริเทศถ้า ถ้ารูปนิพพาน ก็วิปนอสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิบห้าสองตายตัวเหมือนกัน เป็นคำตอบตายตัว